รู้จักกับ NEET กลุ่มคนที่ไม่อยากอยู่ในระบบการศึกษา หรือว่าทำงานค่ะ NEET นะคะ เป็นคำย่อที่มาจากคำว่า Not in Education, Employment or Training นะคะ ใช้เรียกกลุ่มคนที่ไม่ได้เรียนหรือว่าไม่ได้ทำงานใดๆนะคะ และหลีกหนีสังคมด้วยการเก็บตัวอยู่แต่ภายในห้องค่ะ โดยที่คนเหล่านี้จะถูกครอบครัวช่วยเหลือทางด้านการเงินไปตลอดชีวิตนะคะ ทำให้เกิดผลกระทบกับสังคมเป็นวงกว้าง ปัจจุบันมักเป็นกลุ่มเยาวชนอายุประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะ แต่ก็อาจครอบคลุมถึงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี แล้วแต่คำจำกัดความของคำว่าเยาวชนของแต่ละพื้นที่นะคะ การเป็น NEET ค่ะ ระยะยาวจะส่งผลต่อเรื่องคุณค่าในตัวเอง เริ่มตามไม่ทันเพื่อน โอกาสกลับเข้าตลาดแรงงานก็ค่อนข้างยากนะคะ ในระดับครอบครัว การเป็น NEET จะสัมพันธ์กับเรื่องของการพึ่งพิง มีแนวโน้มที่จะดูแลตัวเองได้ยากค่ะ สำหรับคำว่า NEET นะคะ ถูกคิดค้นและใช้ครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ แต่ไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะคะ เพราะว่า NEET เป็นชื่อที่ถูกใช้เรียกภาวะหนึ่ง ไม่ใช่โรคที่เป็นสากลนะคะ แต่ NEET จะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นประสบปัญหากับบุคคลเหล่านี้จำนวนมากค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค